ความจริงมีคำถามฝากมาทางคุณติยชัยเยอะมากเลยนะครับหลายคำถามถามเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าคุณติยชัยจะตอบได้หรือเปล่าเพราะก็ถามว่า PWIN ตอนนี้มันแพงหรือยังครับมันแพงไปแล้วหรือเปล่าเข้าลงทุนได้หรือเปล่า พอจะให้ไอเดียได้ไหมครับว่าตอนนี้ทำไม PWIN ถึงยังน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนอยู่แบบนี้ดีกว่า
ผมขออนุญาต โชว์กราฟก่อนนะครับ แล้วก็ผมจริงผมก็เห็นใจของนักลงทุนเหมือนกันนะครับ เพราะเวลาเราเห็นว่าเอ๊ะมันตกตอนช่วงวิกฤตเพราะว่าหลังจากนั้นมันก็เด้งขึ้นมา แล้วตอนนี้คือ
เออ
ถ้าเราขึ้นมันจะลงอีกไหมผมเข้าใจอารมณ์นะครับ ผมเข้าใจเพราะผมก็เป็นนักลงทุนเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ผมขอตอบ ในมุมนี้นะครับ คือกองนี้นะครับ ผมคิดว่าจุดที่อาจจะทำให้กองทุนรวม PWIN อาจจะ แตกต่างกันกับ กองอื่น คือหนึ่งคือมันเป็น กองทุนรวมที่ไม่ได้เป็น feeder fund นะครับ มันเป็น fund of fund นะครับ หมายความว่าเรากระจายความเสี่ยงเข้าไปในหลายๆ master fund นะครับ
อืม
ซึ่งดังนั้นเราก็สามารถได้มอนิเตอร์ได้ ถ้าสมมติว่าไอ้กลุ่มนี้มูลค่ามันแพงเหลือเกินแล้ว เราก็สามารถได้สลับเข้าไปในกองอื่นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ถือว่ามันเป็นโอกาสว่าเราสามารถ เข้าถึง หุ้นหรือว่าETF ที่เราชอบ แต่ว่าในเวลาที่มันราคามันแพงเหลือเกิน เราก็เลือกจะไม่เข้านะครับ ซึ่งตอนจริงๆ
อืม
เหมือนที่คุณโต ชี้แจงมาเมื่อกี้ครับ จริงๆ ในเวลาที่ตลาดมี correction หรือว่าตกลงนะครับ ในสำหรับนักลงทุนที่ทำใจได้นะครับ จริงๆ มันเป็นโอกาสที่เราสามารถซื้อของในช่วงที่มันมีลดราคาครับเหมือนมี promotion ใช่ไหมครับ เพราะจริงๆ
อืม
คือเราก็เตรียม list มาแล้วนะครับ ว่า มีหุ้นอะไรหรือว่ามีETF อะไรที่เราชอบนะครับ แต่ว่าราคามันไม่ใช่นะครับ ซึ่งดังนั้นเราก็เห็นนะครับว่า ในเวลาที่เราหนึ่งคือ สามารถสลับระหว่างหลายๆ master fund นะครับ
อืม
แล้วก็สองคือ ที่มัน active มัน dynamic แปลว่าเราปรับเปลี่ยนปรับมันตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามคือเราสามารถลงทุนในหุ้นรายตัวด้วย ช่วงวิกฤตโควิดเราก็ ใช้โอกาสนี้ที่จะลงทุนในหุ้นรายตัว อย่างเช่นของหุ้น Gilead นะครับ หุ้น Gilead เหมือนบางคนก็อาจจะรู้จักมันเป็น หุ้น healthcare นะครับหุ้น biotech ที่ได้รับเปรียบมาจากผลิตยานะครับที่ใช้ในช่วงโควิดนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงวิธีที่เราวิเคราะห์นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมคิดว่าคุณโตก็
อืม
พูดถึง point ที่สำคัญมากนะครับ ว่าในฐานะนักลงทุน ถ้าเราจะลงทุนเองนะครับหนึ่งคือเราต้องชอบสองคือเราต้องถนัด แล้วก็สามคือเราต้องเข้าใจความเสี่ยงนะครับ ต้องมีสามอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ทำไมถึงเราเลือกว่าจะลงทุนของในหุ้น Gilead ที่ผลิตยา Remdesivir นี้นะครับ คือหนึ่งคือเราเห็นว่ามูลค่าตอนนี้ตอนนี้มันราคามันตกมันอาจจะเป็นโอกาสที่เข้าไปไหมในเวลาที่ปกติมันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ สองคือเพราะว่าเรามีพื้นฐานแล้วก็เรามีความรู้เชิงลึกในการรักษาในแนวพันธุกรรมแล้วนะครับเพราะจริงๆเราลงทุนใน กลุ่ม biotech แต่ว่าผมขอขยายความว่าเราลงทุนในกลุ่ม biotech ไม่ใช่บริษัทยา biotech นะครับที่ผลิตยาที่แบบถ้าได้รับอนุมัติราคาจะกระโดดขึ้นถ้า FDA ไม่อนุมัติมันจะตกลงมันไม่ใช่นะครับมันเป็นบริษัทส่วนใหญ่นะครับมันเป็นบริษัทต้นน้ำนะครับที่
อืม
สร้างระบบ ที่อ่านพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมไม่ว่าจากผู้ป่วยหรือว่าจากไวรัส